ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวชนกจันทาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขต2จากพรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันได้ร่วมอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ในวันนี้ค่ะมกราคม 67 แล้วร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ยังไม่ผ่านการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎรของเราเลยและยังไม่สามารถเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายได้ส่งผลเสียค่ะทำให้ประเทศไทยนั้นได้มีการพัฒนาขับเคลื่อนไปอย่างล่าช้าและอีกหนึ่งเหตุผลค่ะที่ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 2567 มีปัญหาเพราะว่ากรอบงบประมาณรายจ่ายนั้นถูกตั้งกรอบไว้ถึง2รัฐบาลด้วยกันเดิมค่ะเรามีรัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มีมติค่ะของคณะรัฐมนตรีเห็นชอบรายละเอียดงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ไปแล้วเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2566 ค่ะก็คือตั้งกรอบไว้แล้วแต่เมื่อกลางปีที่ผ่านมาค่ะเราได้รัฐบาลใหม่เป็นรัฐบาลปัจจุบันนี้นำโดยนายกเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยค่ะซึ่งถึงวันนี้แล้วรัฐบาลนายกเศรษฐาเพิ่งทำงานได้เพียงแค่ 114 วันเท่านั้นแต่รัฐบาลนายกเศรษฐาค่ะมีความตั้งใจจริงค่ะที่จะจัดสรรงบประมาณรายจ่ายของประเทศนั้นให้เป็นไปตามนะคะ ความมุ่งเน้นค่ะมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อแก้ไขวิกฤตของประเทศสร้างโอกาสยกระดับชีวิตของพี่น้องประชาชนหลังจากท่านนายกเศรษฐาค่ะได้แถลงนโยบายต่อสภาเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาขอสไลด์ประกอบด้วยนะคะ ค่ะ รัฐบาลค่ะก็ได้ให้โอกาสหน่วยรับงบประมาณนะคะในการที่จะปรับเปลี่ยนรายการงบประมาณได้เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลปัจจุบัน สไลด์ถัดไปค่ะ นโยบายที่เร่งด่วนของรัฐบาลปัจจุบันนะคะเป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติค่ะ 1. แก้ไขปัญหาหนี้สินทั้งภาคการเกษตรภาคธุรกิจและภาคประชาชนค่ะ 2. ลดรายจ่ายด้านพลังงาน 3. สร้างรายได้ค่ะทั้งด้านการท่องเที่ยวปรับปรุงคมนาคมทั้งระบบค่ะ 4. ลดความเหลื่อมล้ำแก้รัฐธรรมนูญปี 2560 ค่ะ ท่านประธานคะและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ฟังการอภิปรายของดิฉันอยู่ตอนนี้คงจะจำได้ค่ะว่าสไลด์ถัดไปค่ะเมื่อปี 2556 ค่ะ รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้มีโครงการนะคะสร้างอนาคต ไทย 2020 นะคะรถไฟความเร็วสูงและการปรับโครงสร้างพื้นฐานออกพระราชบัญญัติเงินกู้มูลค่า 2 ล้านล้านบาทการบริหารจัดการเงินกู้นั้นจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน 7 ปีค่ะ หากวันนั้นโครงการสร้างอนาคตไทย 2020 ทำได้สำเร็จในปี 2563 โครงการนี้จะสำเร็จค่ะ เพื่อเป็นการยกระดับคมนาคมของประเทศไทยในทุกด้านทั่วภูมิภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งรถไฟทางคู่รถไฟฟ้าในกรุงเทพถนน4เลนด่านศุลกากรศูนย์กระจายสินค้ามอเตอร์เวย์บูรณะถนนสายหลักถนนเชื่อมประตูการค้าท่าเรือสะพานทางรถไฟ อันนี้นะคะเป็นภาพนะคะที่หาก โครงการสร้างอนาคตไทย 2020 สำเร็จจะมีการเชื่อมถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกเห็นก็คือเชื่อมตั้งแต่เหนือสุดนะคะจนถึงใต้สุดนะคะแต่สุดท้ายค่ะโครงการนี้ถูกศาลรัฐธรรมนูญตีตกไปโดยให้เหตุผลว่ายังไม่มีความจำเป็นค่ะ ดิฉันมั่นใจค่ะว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศรวมถึงตัวดิฉันเอง เสียดายเวลาค่ะเสียดายโอกาสและยังทำให้ต้นทุนการก่อสร้างในวันนี้แพงขึ้นด้วยหากในวันนั้นโครงการนี้ได้รับการอนุมัติและลงมือทำค่ะประเทศไทยของเราจะเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมของภูมิภาคอาเซียนค่ะ ในวันนี้ค่ะดิฉันดีใจมากค่ะที่รัฐบาลโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะและท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะได้ให้ความสำคัญในการยกระดับคมนาคมทั้งระบบ ให้เป็นนโยบายเร่งด่วนที่3ของรัฐบาลนี้ค่ะคือการปรับปรุงระบบคมนาคมทั้งระบบในการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 นั้นขอสไลด์ถัดไปด้วยค่ะ ก็เป็นการบรรจุงบประมาณแบบกระจายไม่กระจุกตัวในกลุ่มจังหวัด1จนเกินงามนะคะและนะคะในภาพรวมในการพัฒนานั้นก็พัฒนาทั้งทางถนนทางน้ำทางรางและทางอากาศ มีภาพที่ชัดเจนค่ะ รัฐบาลนะคะได้อนุมัติโครงการรถไฟทางคู่ขอนแก่นหนองคายมูลค่าวงเงิน 29,748 ล้านบาทแบ่งเป็นงบเงินนอกงบประมาณ 29,363 ล้านบาทค่ะและใช้งบประมาณรายจ่ายเพียง385 ล้านบาทค่ะและเป็นที่น่ายินดีนะคะว่างบร่างพิจารณางบประมาณรายจ่ายในปี 67 ที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี้ค่ะมีงบประมาณบรรจุค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินของจังหวัดอุดรธานี64 ล้านบาทค่ะและเป็นงบผูกพันในปี 68 อีก 12 ล้านบาทค่ะ โครงการนี้นะคะจะเริ่มเปิดใช้ได้ในปี 2570 ค่ะ114 วันทำได้จริงค่ะการรอคอยมาตั้งแต่ปี 2556 ในการยกระดับคมนาคมทั่วประเทศในวันนี้อย่างน้อย 2566 ลงมือทำแล้วค่ะเป็นการเชื่อมเส้นทางสายไหมแห่งศตวรรษที่ 21 ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ใน 114 วันค่ะท่านเนี่ยอันนี้เป็นภาพนะคะเปรียบเทียบว่าหากโครงการสร้างอนาคตไทย 2020 สำเร็จจะเป็นภาพทางด้านซ้ายมือของทุกท่านส่วนในปีนี้ค่ะอย่างน้อยนะคะรถไฟทางคู่ขอนแก่นหนองคาย จำนวน 169 กิโลเมตรนะคะกำลังก่อสร้างค่ะกำลังจะได้รับการก่อสร้างนะคะ114 วันค่ะใน 114 วันนั้นท่านนายกเศรษฐาทวีสินและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจได้เดินทางไปจังหวัดหนองคายถึง2 ครั้งด้วยกันค่ะเพื่อไปติดตามผลักดันโครงการนี้ให้สำเร็จยังไม่พอนะคะยังจะมีโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพหนองคายแห่งที่2ขึ้นซึ่งสะพานนี้จะใช้วิ่งเฉพาะรถไฟเท่านั้นค่ะและก็จะพัฒนาด่านศุลกากรจังหวัดหนองคายเป็น one stop service เน้นโลจิสติกขนถ่ายสินค้าได้อย่างรวดเร็วและเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งค่ะท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะคะได้ประกาศแล้วค่ะว่าจะมีการยกเลิกวีซ่าทั้งสองประเทศก็คือประเทศไทยและประเทศจีนคนจีนมาเที่ยวไทยไม่ต้องขอวีซ่าคนไทยไปจีนไม่ต้องขอวีซ่าค่ะเริ่มวันที่1มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะนอกจากการเชื่อมโลจิสติกนะคะทั้งระบบนะคะ กับเส้นทางสายไหมในศตวรรษที่ 21 จะขนส่งสินค้าแล้วยังเกิดการแลกเปลี่ยนผู้คนด้วยทั้งคนทั้งของค่ะคิดดูสิคะว่ามูลค่าเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นนั้นมหาศาลเช่นไรค่ะ ดิฉันในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนจังหวัดหนองคายและพี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศค่ะต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะที่ได้ให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อยกระดับคมนาคมในครั้งนี้ค่ะ